สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เกษตรกรรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับ มื้อนี้พามาชมแปลงมันสำปะหลังของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอคำม่วงนะครับ ปลูกอยู่ในพื้นที่ของที่ของเจ้าของนะครับ ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยกว่า 20 ไร่นะครับ แปลงนี้ 20 ไร่ มาเบิ่งนะครับ มันอยู่ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนครับ นี่ครับ ขี้ไก่นะครับ แปลงนี้ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ แตกนะครับ ดินแตกและแห้งแล้วนะครับ นี่มัน 3 เดือนนะครับ อันนี้เสียหญ้าพรวนดินนะครับ ครับผมการันตีนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด หรือว่าขี้ไก่แกลบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมื้อนี้ก็ผลผลิตก็ได้โอเคครับ สวยงามครับ สวยงาม ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เพียงแต่เป็นการฉีดทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ไปแล้วสองรอบสามรอบนะครับ แปลงข้างหลังนะครับ ปลูกห่างกันอยู่ประมาณ มันอายุเดือนกว่าๆ นะครับ ปลูกช้ากว่าแปลงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงฝนตกนะครับ ช่วงนั้นฝนตก ดินชื้นหลาย นี่ครับ แปลงนี้อายุ 1 เดือนกว่าๆ นะครับ และสังเกตสีนะครับ สีใบนะครับ แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ฮองพื้นด้วยขี้ไก่แกลบพร้อมนะครับ ใบจะเขียวเข้มนะครับ สำหรับแปลงข้างบนนี่บ่ได้รองพื้นด้วยขี้ไก่แกลบนะครับ แต่มาใส่ขี้ไก่อัดเม็ดทีหลังนะครับ ความแตกต่างนะครับ สองแปลงนี้สังเกตได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ รองพื้นด้วยขี้ไก่แกลบ ใบมันสิเขียวเข้มนะครับ เขียวเข้ม เขียวเข้มนะครับ เห็นชัดบ่ครับพี่น้อง ความแตกต่างนะครับ ขี้ไก่แกลบนะครับ มันสิเอาไปใช้ได้เร็วนะครับ ใบสีเขียวนานนะครับ ทนแล้งนะครับ